เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทย กับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะ จังหวัดกระบี่เร่งพัฒนาปาล์มน้ำมันแบบมีคุณภาพยกระดับอุตสาหกรรมปาล์มน้ำมันทางระบบนายสมชาย หานภักดีปฏิมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่กล่าวถึงแนวทางในการพัฒนาปาล์มน้ำมันแบบมีคุณภาพว่าจังหวัดกระบี่เป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ปลูกปาล์มน้ำมันจำนวนมากในปี 2564 มีมูลค่าผลผลิตปาล์มทลายประมาณ 26,522 ล้านบาทจึงได้มีการแนะนำเกษตรกรและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของการพัฒนาปาล์มน้ำมันแบบมีคุณภาพตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำโดยต้นน้ำเริ่มจากการตรวจสอบเมล็ดพันธุ์ที่จะนำมาเพาะปลูกการเพาะขยายพันธุ์จำเป็นจะต้องมีการตรวจสอบที่มาที่ไปว่าเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ได้มาตรฐานหรือไม่ในส่วนของจังหวัดกระบี่มีแปลงเพาะที่ได้รับมาตรฐานจากกรมวิชาการเกษตรที่ได้รับอนุญาตแล้วประมาณ56แปลงซึ่งส่วนนี้ก็เป็นส่วนสำคัญซึ่งถ้าหากไม่ได้รับการรับรองหากเป็นเมล็ดพันธุ์ที่มีปัญหาโดยเฉพาะเมล็ดพันธุ์ปาล์มที่ไม่มีที่มาที่ไปและไม่มีใบรับรองจากกรมวิชาการเกษตรก็จะทำให้เกษตรกรที่ไม่ทราบไปซื้อต้นกล้าปาล์มนำไปปลูกจะทำให้ไม่ได้คุณภาพกว่าจะทราบว่าเป็นต้นพันธุ์ที่ไม่ดีก็ใช้เวลาประมาณ3ปีสำนักงานเกษตรจังหวัดได้ร่วมกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดกระบี่สภาเกษตรกรจังหวัดกระบี่ศูนย์วิจัยปาล์มน้ำมันกระบี่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรกระบี่เกษตรและสหกรณ์จังหวัดกระบี่ร่วมกันลงพื้นที่ตรวจสอบแปลงเพาะพันธุ์ต้นกล้าปาล์มน้ำมันและแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อต้นกล้าปาล์มน้ำมันให้แก่เกษตรกรมีการแนะนำเกษตรกรที่จะซื้อต้นกล้าปาล์มน้ำมันผ่านสื่อประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรที่จะซื้อพันธุ์ปาล์มที่ได้มาตรฐานทางกรมวิชาการเกษตรโดยเน้นย้ำให้เกษตรกรที่จะซื้อต้นกล้าปาล์มให้ดูในเรื่องของใบรับรองว่ามีใบรับรองตามมาตรฐานจากแหล่งจำหน่ายต้นกล้าปาล์มต้องมีการรับรองสายพันธุ์รวมถึงความสมบูรณ์แข็งแรงตรงตามลักษณะพันธุ์อายุต้นกล้าปาล์มต้องได้ตามมาตรฐานคือประมาณ 8-12 เดือนจึงจะถือว่าเป็นต้นกล้าปาล์มที่ดีสามารถนำไปปลูกได้อย่างมีคุณภาพส่วนลานเทที่รับซื้อผลผลิตปาล์มน้ำมันก็ต้องมีการเข้มงวดในเรื่องของคุณภาพด้วยผลผลิตที่รับซื้อจะต้องเป็นผลสุกได้เปอร์เซ็นต์น้ำมันที่มีคุณภาพตามมาตรฐานไม่มีการรดน้ำผสมทรายแยกลูกรวงเมื่อป้อนผลผลิตเข้าสู่โรงงานสกัดเปอร์เซ็นต์น้ำมันปาล์มจะได้ 18% ขึ้นไปซึ่งถ้าถูกภาคส่วนให้ความร่วมมือก็จะสามารถยกระดับคุณภาพอุตสาหกรรมปาล์มน้ำมันได้ดียิ่งขึ้นราคาก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยวินีนาถสุรกำแหงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน